สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาเนาะ เอาข้าวปุ้นมาส่งพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มาก็มาเห็นงัวได้ลูกพี่น้องเอ้ย ป๊าด อาหารเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย หวานปากเลย งัว ป๊าด กำลังเฝ้าเอาน้องมันพี่น้องเอ้ย เห็นเนาะ เอาใบตองรองไว้พี่น้อง อย่ามันตกดิน งัวป้าเพิ่นเนาะ ได้ลูกพี่น้องเอ้ย หากะซอกแรกเนาะ แม่หัวสาว หากะสิได้ลูก ตัวผู้หรือตัวแม่ลูกมัน ตัวแม่ แหม มานแล้วพี่น้องเอ้ย รอเฝ้าเอาน้องมันพี่น้อง กำลังพากันเว้าอยู่เนาะ งัวก็บ่ได้ลูกเนาะ เพิ่นว่าอยากกินต้มน่องงัว ออกมาก็งัวได้ลูกพอดีพี่น้องเอ้ย คิดว่ายังสิบ่ได้ง่ายเนาะ คิดว่าเกี่ยวข้าวแล้วว่าเพิ่นสิได้ก่อนพี่น้องเอ้ย งัวแม่ งัวน้อยพี่น้อง เจ้าห่วงลูกบ่จ๊ะ นี่พี่น้อง แม่เพิ่นเลียขนจนแห้งเนาะ ได้แต่เช้าพุ้นบ่นี่ โอ้ นั่งท่ารอเอาน้องมันกะหลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ย แต่เหิงแล้วเนาะ ยังบ่ทันสุดอยู่ พอดีแล้วพี่น้อง ถ้าเอาน้องงัวเนาะ แต่ลืมมาผักเสริมมาให้ เอาผักเสริมอยู่ในเงี่ยข้าวปุ้นเนาะ ลืมไป เอามาอยู่ ไปต้มซั่วน้องงัว ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงเม็ดปล่อยๆ คิดว่าสิเบิดฝนแล้ว ตกห้ามคนเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวนาหยอดเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งข้าวนาหยอดเฮา บ่ได้ไปเบิ่งแต่เฮิงแล้วบ่จอนก็ สิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย งัวก็นอนกองอยู่ เมื่อยเล็บหญ้าก็นอน ปีนี้ฮะก็สองโตพี่น้องได้กิน ต้มส่วนน้องงัวเนาะฮะก็ได้ไปสองโต คืองัวบ่จอนก็หากะมานพี่น้องนี่ พุ่นแหละ ตกแรงพุ่นแหละเพิ่นจังสิได้ลูกนี่ฮะกะมานอ่อน แม่แดง งัวก็มีโตจ่อยเนาะมันบ่อิ่มหญ้าหรือแนวใด พุ่นละเกี่ยวข้าวแล้วแล้วจะสิปล่อยเข้าไปเล็บหญ้า กินเฟืองตามไร่นา ปัดช่วงยามนี้ผัดจ่อยได้งัวยามนายามหยังบัด ยามแล้งผัดตุ้ยงัวในนามันได้กินหญ้ากินเฟืองเนาะอยู่ตามนาตามหยัง ช่วงยามนามัน รู้จักยูรู้จักเฮียนพี่น้องกิน จ่อย มารอเบิ่งข้าวนาหยอดเนาะพี่น้องป๊าดเด้อ ข้าวนาหยอดเนาะก็ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งไห้แรกเขาเนาะ โอ้ งามอยู่ได้พี่น้องเลย โอ้ทางพุ่นกะ เหลืองหมดแล้ว ปีนี้คือสิไข่กว่า ปีกายนี่พี่น้องเลยปีกายนี่บ่ค่อยงามปานใดเนาะ เบิ่งหน่อยพี่น้องเบิ่งห่วงเข้า เบิ่งห่วงเข้า ห่วงดกขนาดพี่น้องเลย เป็นเปียงเป็นเปียงเลย นี่เป็น พันธุ์ข้าว เกาหลีพี่น้องเลย ข้าวเกาหลีเนาะเอามาหยอด มันกับบ่อนงามบ่อนขี้ไล่เลยพี่น้องเขาหยอดกะ ตามสภาพดินน้ำเนาะ มันได้มีน้ำมีหยังก็งามแน่ แถวกลางก็กำลัง เริ่มออกเริ่มสุกพี่น้อง หมดงามบ่อนขี้ไล่เนาะโอ้แถวนะงามมาเลยโอ้แถวแจนะ พี่น้องทางนี้ คำได้สำนีเบิดกูบอนเนี่ยคือสิดีเข้านาย้อนเฮาโอ้ พี่กายนี่ยอดทางนี้บ่ได้งามเลยพี่น้อง ทางนี้เกี่ยวบ่ได้เลยมีแต่เฟือง ปีนี้พ่อเพิ่นปรับหน้าใหม่เนาะ ให้เขามาไถมาปรับใหม่ๆมีน้ำในทางนี้ ปีนี้ป้าดพี่น้องนี่เข้าเฮา งามอยู่พี่น้องแจนี่ มันออกบ่สม่ำเสมอกันพี่น้องเลย ทางนี้ผัดสิสุกแหละพี่น้องสุกแหละเนาะ ทางกลางเขายังอยากเขียวอยู่ ทางกลางยังเขียวยัง หากับพ่อเมา ออกบ่สม่ำเสมอกัน แต่ไปเบิ่งงานที่สองพี่น้องงานที่สอง บางคนเลี้ยวมาแต่หน้าทางพาดเข้างามอะลีเขาอะ เลี้ยวแต่ไกลเบิ่งคืองามพี่น้องเลย เบิ่งใกล้ๆกับบ่ปานใดเนาะ เบิ่งงานที่สองเฮา ยอดเข้าพี่นี่บ่จ้อนยอดคนเดียวเบิดเลยพี่น้องเลย บ่จ้อนลงมือ เองเลยเนาะปีนี้ พี่น้องทางแจนี่ก็งามอยู่นะ ยังออกบ่ทันเบิด ออกบ่สม่ำเสมอกัน นะเบิ่งงานนี้ งานนี้ก็ บอดงามบอดขี้ไล่แหละพี่น้องเลย บางบอนก็ หาก็ออกก็มีเนาะผู้แจผู้แห้งบ่มีเลย ทางนี้มัน ดินมันอยากแข็งเลยพี่น้องทางนี้เนาะ ทางน่ะ มันอยากเป็นดินดากดินหยัง เป็นดินโคลนแล้วมันไถบ่ได้มันแข็ง ให้นี่ไข่เน็ตแต่แจนั่นแหละพี่น้องผู้แจน่ะสิงาม โอ้ความได้สำแจน่ะ โอ้ย โอ้ <laughs> ตกใจงูพี่น้องเลย คำได้สำแจน่ะเบิ้นหันนี่ป้าคือสิดี ไฮ่นี่ได้แน่ครึ่งไฮ่เสียครึ่งไฮ่พี่น้องเอ้ย แต่ฝ่ายนี่ไปนี่โอ้งาม เบิ่งในฮวงข้าวนะ นักฮวงจนล้มพี่น้องเอ้ย จักส่ำใด พี่น้องเอ้ย เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย สิได้ก็ได้บ่อนนี้แหละข้าว เบิดงามส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย หยอดข้าวก็ เสียให้งามส่ำ เสียให้งามส่ำเฮาดำก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เบิดงามส่ำนี้แหละข้าวนาหยอดเฮา ก็บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายแหละ เผลอๆ บางบ่อนก็งามกว่าดำก็มี ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ย เฮาหยอดมันก็ประหยัดเหื่อประหยัดแฮงเฮาไปนำพี่น้องเอ้ย ก็เวลาเฮาก็สิไวแน่เนาะ ก็บ่เสียเวลาในการดำ ดำก็โอ้ เพื่อสิดำแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาหลายมื้ออยู่ สามงานนี่ สามงานสามไฮ่นี่พี่น้องนี่ นี่เฮาหยอดก็สิบ่เปลืองเหื่อเปลืองแฮงแน่ ก็ไวแน่เนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเอ้ย สามไฮ่ได้สิบ่ได้บ่ 10 20 สอบเนาะ คำบ่กลัว อันนี้เว้าที่ขั้นต่ำเนาะพี่น้อง อย่างบ่ได้ แต่เบิ่งก็น่าสิบ่ต่ำก็ 20 ปลายเนาะพี่น้องเอ้ย 20 กว่าสอบ โอ้ คำได้ส่ำนี้เบิดนี่ คักแล้วนี่ ผู้ให้ <laughs> ให้สุดท้าย เป็นเดิ่นยุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ให้สุดท้ายนี่เป็นเดิ่นยุ่นเลย นี่ทางนี้ ดำบ่ได้ หยอดบ่ได้เลย มันแข็ง สิคายแน่แต่ทางนั้นแหละพี่น้อง ผู้ทางแจมันมีน้ำมีหยังเนี่ยเนาะ น่าหยอดเฮาก็เป็นน้ำดินเฮาแน่พี่น้องเอ้ย ดินเฮาบ่งามแน่ ดำเข้าหว่านเข้าลงไปก็ เข้าก็บ่งามเนาะ เป็นนำสภาพดินเฮาแน่ เพราะว่ามันเป็นไร่อ้อยเก่า ดินมันก็อยากเสียอยากหยังแน่ มันบ่คือดินตมดินหยังเฮาเนาะ อันนี้เป็นดินทราย ดินทราย ผัดขี้ดินดากนี่พี่น้อง ขี้ดิน ระหว่างรอเฝ้าน้องงัวพี่น้องเอ้ย พารอชมข้าวนาหยอดเฮา เริ่มสุกเหลืองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อีกบ่กี่มื้อก็ได้เกี่ยวเนาะ ก็สิไข่แน่แต่ซองไห้นี่พี่น้องเข้าเฮาก็ พอได้ นั่นกันเนาะ ให้งามให้ขี้ไล่เลยพี่น้องครับ พอได้ตื่มกัน ข้าวนาหยอดเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจรก็สิไปเฝ้าน้องงัวต่อพี่น้อง ได้น้องงัวแล้วก็สิเมือเนาะ นี่ก็เอาข้าวปุ้นมาส่งพ่อกับแม่เพิ่น มื้อนี้อยู่เฮือนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นสู่ครอบครัวกินพี่น้องเอ้ย นานๆ เฮ็ดกินที โอ้ ลมแฮงขนาด บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานานี่ลมเย็น บรรยากาศรอบๆ นา ตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง น้องงัวเฮาเนาะ ได้ตัวแรกกับตัวแม่ซะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามานๆ เนาะ โอ้ งัวป้าเพิ่นได้ลูกแต่ละตัวมีแต่ตัวแม่พี่น้องเอ้ย มานแต่ตัวแม่ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังต้มเนาะ ต้มใส่ส้มมะขามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังรอต้มน้องงัวอยู่พี่น้องเอ้ย รอถ่าต้มน้องงัวแล้วก็สิเมือเนาะ ลูกหาก็ได้บางเช้านี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีแดดเลยพี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่เบิดมื้อเลย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง